สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ CDCTalk นะฮะ ตอนที่ 19 วันเพ็ญเดือน 12 Bitcoin คะนองถึงดวงจันทร์นะฮะ ตั้งชื่อไปอย่างนั้นแหละ เอาจริงๆก็ clickbait ทุกคนมาแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรหรอกนะ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพูดคุยกันถึงเรื่องที่อยู่ในชื่อนี่แหละนะครับ นะเรื่องนี้แหละนะ เพราะว่า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านไปนะครับ ก็เป็นเทศกาลวันลอยกระทงใช่ไหมของคนไทยเรานะครับ วันนี้คุณลุงก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของวันลอยกระทงเนี่ยนะฮะมันมีที่มาที่ไปยังไง มีแง่คิดอะไรที่น่าสนใจ นะครับ แล้วปกติเราลอยกระทงกันเนี่ยเราลอยกันวันพระจันทร์เต็มดวงเนาะ นะฮะ ผมว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มานาน วันนี้ก็อาจจะหาเวลาถ้าเป็นไปได้นะครับ เราอาจจะไปพูดถึงเรื่องนี้กันนิดนึงก็คือเราอาจจะไปดูในส่วนของราคา Bitcoin นะครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะฮะยังมองเหมือนเดิมอยู่ไหมคุณลุงมีมุมมองที่เปลี่ยนไปหรือแตกต่างจากเดิมบ้างหรือเปล่า นะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมพิริยะ สัมพันธารักษ์นะครับและ co-host นะฮะคุณลุงโฉลกสัมพันธารักษ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก่อนเริ่มรายการนะฮะวันนี้ก็รายงานราคาก่อนนะครับขณะนี้นะฮะราคาเงินดอลลาร์อยู่ที่ 1,091 ซาโตชิต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนเงินบาทนั้นเนี่ยอยู่ที่ 31.36 ซาโตชิต่อบาท นะครับก็เรียกว่าน่าเป็นห่วงนะใกล้ถึงวันที่เราจะได้เห็น1บาทต่อ1ซาโตชิวันไหนเนาะนะครับก็ อ่ะเราเข้าเรื่องกันดีกว่า <laughs> เปิดมาก็กาวไม่รู้จะกาวทำไมเหมือนกันนะช่วงนี้อารมณ์ดีกับหลายๆคนฮะ
เราเคยพูดถึงเรื่องราคา Bitcoin to the moon ตลอดเวลา แจกกาวมาเป็นปีแล้วนะ ก็ไม่ได้เกินเลยความจริงไปเลย
โอ้ specifically 10 ปีฮะนะเพราะเราเริ่มทำ
เพราะจากไป
episode แรกจำได้ว่าตอนนั้นก็ปี 2014
<laughs>
นะครับ ก็ถ้ามีลูกตอนนี้ก็โตแล้วล่ะฮะเรียบร้อย
ใช่ อืม อันนี้ก็เป็นข้อน่าสังเกตว่าถ้าก็มีนะมี ลูกศิษย์หลายคนนะหลายรุ่นที่ค่อนข้างจะเชื่อ นะแล้วก็ทำตามก็รวยกันไปหลายคนนะ มาถึงวันนี้นะก็เตือนทุกคนไว้นะว่ายังไม่สายเกินไปนะฮะ ยังกาวได้ฮะยังไม่สายเกินไป นะเชิญตามสบายนะยังกาวได้อยู่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมขอหานี่ก่อน ต้องเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะฮะเดี๋ยวกลต.เขาจะบ่นเอานะครับ
อะไร
ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะฮะเป็นการยกตัวอย่างเพื่อการศึกษาเท่านั้น
อ๋อ
นะครับ จริงๆเมื่อกี้พอพูดถึงเรื่องบอกว่า Bitcoin to the moon เนี่ยมันมีคำที่น่าสนใจคือคำว่า to the moon เนี่ย เราพูดกันมานานมากแล้ว ตั้งแต่ตอนราคามัน100กว่าเหรียญแล้วก็คนก็ถามว่าเมื่อไหร่มันจะ to the moon แล้วมันก็ไปพันกว่าเหรียญ เราก็ถามว่าเมื่อไหร่จะ to the moon แล้วมันก็หมื่นกว่าเหรียญนะฮะแล้วตอนนี้มันก็ใกล้ๆจะแสนกว่าเหรียญใช่ไหม บางทีก็ต้องถามว่า moon ของคุณอยู่ตรงไหนเนาะนะฮะคือแบบถ้านี่ยังไม่ moon ก็ไม่รู้จะไปไหนคือตอนนี้ผมว่าเรากำลัง มัน moon ไปนานแล้วมั้งเนาะนะฮะเราคงอยู่เป็นสถานีอวกาศ
<chuckles>
somewhere กำลังจะหาทางไปดาวอังคารอะไรอย่างนั้นมากกว่า นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ สภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
มันก็เปิด แนวคิดใหม่อะนะว่า เหมือนหุ้นธรรมดาหุ้นหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่ พา10 บาท มันจะขึ้นไปถึง100 บาทหรือ1,000 บาทโอ้โหมันก็เกินไปถึง10,000 บาทมันยากแล้วแต่ Bitcoin รู้สึกมัน defy all ไอ้ common knowledge ไปเลยนะมันไม่มี limit ในขาขึ้นจริงๆไม่รู้จะพูดยังไง จากร้อยกว่าดอลลาร์ per Bitcoin ตอนที่เราเริ่มกาวกัน วันนี้มันจะแสนหนึ่งอยู่แล้ว นะฮะ
อืม
ก็ดูจาก pattern แล้วเนี่ย มันก็น่า พิจารณาหลายอย่าง เมื่อตอนที่มันลง 1-2 ครั้งนู้นน่ะนะ ปี2023 ลงพินาศเลย 1-2 อ่ะ เราก็เห็นนะ1 2เนี่ยมันลงมาได้ที่ของมันนะแล้วก็มารุ่นเนี้ย รุ่นที่เข้าเรียนกับเราอ่ะ รุ่นไหนอ่ะ20116ใช่ไหมที่เขาเรียนกับเรา รุ่นแถวๆนี้
2015ครับผมจำได้ปี2015รุ่นครูช้าง อืม
เนี่ย รุ่นนี้เขาก็มาตอน เห็นไหมเข้ามาตอน12เหมือนกันเห็นไหม12อันนี้แล้วก็เข้า2015ตอนนี้พวกนี้ก็ ตั้งเนื้อตั้งตัวกันไปหลายคน นะฮะก็ประสบความสำเร็จไปหลายคน เราก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่าวิธีการของเราง่ายๆเนี่ยหา12ให้เจอเล่นเว็บ3พอละ12เล่นเว็บ3 12เล่นเว็บ3พอละ นะฮะคราวนี้อันนี้ เป็น12เล็กก็รอเล่นเว็บ3ซึ่งก็ไม่เล็กนะมันเป็น wave 3ของอันนี้1 2อันนี้แล้วขึ้น3เนี่ย อันนี้จะใหญ่กว่าเพราะมันเป็น next degree wave 3อันนี้มัน next degree wave 1อันนี้ก็ เทคนิคนิดหน่อย มันจะดูจากอันนี้เนี่ย สถานการณ์อย่างนี้นะฮะ ก็ จะลบอีออกทำไม สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย มันมองลักษณะของชาร์ตธรรมดานะมันไปต่ออีกแน่นอน แล้วไปอีกไกลเด้อไปไกลเด้อเพราะฉะนั้นก็แนะนำ ทุกคนว่า พิจารณาได้แล้วใครที่ยังไม่มี Bitcoin นะครับพิจารณาได้แล้วว่าเฮ้ย เอาซะหน่อยดีไหม อย่างน้อยที่ลุงเคยพูดว่านานละ ว่าถ้าใครมีลูกเนี่ยต้องมี1 Bitcoin ให้ลูก พอมันบรรลุนิติภาวะมันก็ตั้งตัวได้ซึ่งก็เป็นความจริง นะ ตอนนั้นมัน1บิตตอนที่พูดเนี่ยหนึ่ง Bitcoin มันไม่กี่ร้อยดอลลาร์ ตอนนี้มันร่วมแสนละ ลูกบรรลุนิติภาวะเรียนจบ อาจจะถึง1 ล้านละ ตั้งตัวได้จริงๆเห็นไหมนั้นไอ้นั่นก็ยังคงอยู่นะคำแนะนำอันเนี้ยใครก็ตามที่เพิ่งมีลูกตอนนี้นะครับ พยายามเก็บเงินซื้อ1 Bitcoin ให้ลูก เราไม่ต้องไปเตรียม มรดกอะไรหรอก1 Bitcoin ก็โอ้ยเหลือเฟือแล้วเมื่อถึงเวลา นะฮะก็มีกันเอาไว้ pattern เนี่ยมัน ที่น่าสนใจคือ 1 2 เล่น wave 3เนี่ยเราก็เรียนรู้กันมานานแล้วนะฮะแต่ตอนนี้มันมี pattern คือว่า 1 2เนี่ยปกติมันลงลึก แต่ 1 2 อันนี้ไม่ลงลึก เพราะมันเป็นส่วนของ next degree wave 3 อันนี้ใครไม่ได้เรียนก็ไม่รู้หรอกนะถ้าในหมู่ของพวกเราก็รู้ทุกคนว่า next degree wave คืออะไร เพราะฉะนั้น 1 2 อันนี้จะลงตื้น แต่จะเป็น running flat มันเป็น 1 A B แล้วก็ C แบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคะนองนะมันจะลงทีนึงก่อนนะ เป็น 2 แล้วก่อนจะขึ้น 3 เนี่ยเขาเนี่ย to moon จริง ๆ เลย ก็คงใช้เวลาอีก เดือน 2 เดือนนี้อาจจะได้เสียวไส้นิดหน่อย พวกนี้มันเป็นไปตามกติกาเป็นไปตาม pattern ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนกันมาทั้งนั้นนะ ที่เราเรียนกันเนี่ยก็ มันมีเมื่อวันเสาร์เนี่ยลุงก็สรุปว่าที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไง ก็ ครั้งสุดท้ายบทเรียนบทสุดท้ายที่สอนพวกเรา ลุงก็เน้นว่าสิ่งที่เราเรียนกันมาเราเรียนทั้งหมด technical analysis ทุกสิ่งทุกอย่างเราเรียนหมดเลย ทุกอย่างเลยที่เขารู้กันที่เขาเรียนกันเราเรียนหมด แต่เราเรียนมาเนี่ยลุงก็เตือนว่าเราเรียนมาเพื่อจะทิ้ง ทำไมต้องเรียนให้รู้เรื่องก่อนจะทิ้ง เพราะถ้าไม่รู้เรื่องมันทิ้งไม่ได้ มันไม่รู้จะทิ้งอย่างอะไรยังไง เมื่อเรารู้ชัดแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งไปให้หมดนะฮะแล้วก็เอาอันเดียว ที่มันเหมาะกับเราที่สุด ไปใช้ ลุงก็เปรียบเหมือน ทหาร ทำสงครามเนี่ย จะออกไปรบเนี่ย จะเลือกอาวุธอะไรเขาว่าเอาอันอาวุธที่มันเหมาะที่สุดอ่ะอาจจะพกดาบไป นะหรือปืนยาวไปหรืออะไรไปก็แล้วแต่สมัย เนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาอาวุธทุกอย่างไปหมดเลย การเรียนการใช้อาวุธต้องเรียนหมดทุกอย่างนะแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปหมดเลย เหมือนนักมวยอ่ะ จะน็อกคู่ต่อสู้เนี่ย มันน็อกด้วยอะไรล่ะมันน็อกด้วยอย่างเดียวอ่ะ เช่นเข่าหรือศอกหรือหมัดหรือเตะ นะไม่ใช่เอาทุกอย่างรวมไปหมดเลยมันไม่ใช่มันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเลือกให้ถูกต้อง อย่างนักมวยเขาต้องรู้กันใช่ไหมถ้ามวยคู่ต่อสู้มาแนวนี้เราต้องไปแนวอะไรก็ว่าไป ในการเทรดก็เหมือนกัน นะฮะเอาอย่างเดียว แล้วจากที่เราสรุปกันมันเรามีปัญหาเรื่อง mindset เรื่อง greed and fear มันก็ทำให้การเลือกระบบที่ใช้เนี่ยมัน limited อยู่มันเอาดีที่สุดไม่ได้เพราะว่า จะ run profit มันก็ ใจไม่ถึงอ่ะขายหมูก่อนทุกที พอจะ stop loss ออกก็ดื้อ ติดดอยทุกที ก็เลยมาตั้งเป็นระบบอย่างนี้ขึ้นมา 1 2 แล้วกิน wave 3แต่ไม่ได้กินแบบ run profit ลุงบอกกินแบบตั้ง profit target ไม่ใช่ run profit โดยที่ให้คำจำกัดความใหม่ของเขียวแดงชาวพวกเรานะ ว่าเขียวแปลว่า enter long position แดงแปลว่า enter short position เพราะฉะนั้นเราได้ความรู้ไปใหม่อีกอันหนึ่งคือเขียวเนี่ย enter long แต่ไม่ได้ออกเมื่อแดง เราออกเมื่อวิธีอื่นที่เราคิดกัน เช่นว่าเป็น ratio เป็นแรงหนาๆไป ส่วนแดงเนี่ยไว้เป็น maximum จริงๆ ว่ายังไงก็ต้องออก แต่เราจะออกก่อนแดง เพราะถ้าเขียวแล้วไปออกแดงนี่มันคืนกำไรเกือบหมดอ่ะ เพราะเราก็ได้เรียนกันแล้วเป็นการเรียนที่แปลกมาก เรียนทุกสิ่งทุกอย่างไปให้รู้เพื่อที่จะทิ้ง เราเอาแค่นี้1 2เล่น3แค่นี้นะ คราวนี้จากเนี้ย 1A แล้วขึ้น B C เนี่ยมันก็เหมือน1 2ขึ้น3นั่นแหละสำหรับคนธรรมดานะเราก็มาดูเมื่อตอนที่1 2อันนี้ เนี่ย2015 16แถวเนี้ย นะแถวเนี้ย ตอนที่เรา กาวครั้งแรกอะ ที่ลุงแจกกาวครั้งแรกเนี่ยเพราะมัน1 2พอเขียวเนี่ยลุงก็แจกกาวครั้งแรก ก็รวยกันไปหลายคน ปีนั้นก็เป็นปีในตำนานน่ะที่มีบางคนที่ลุงบอกว่าขายบ้านขายรถซื้อไปเลย ได้ ตอนหลังเราก็ให้กาว1 2 1 2มาอีกเรื่อยๆก็ใครจำได้ไม่ได้ยังไงก็ว่ากันแล้วกัน แต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่1 2เป็น 1A อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ เราก็ต้องเปลี่ยนอาวุธที่เอาเข้ามาเทรด ตรงนี้เนี่ยแล้วเราจะเป็นหาว่า1 2ก็ run profit wave 2ยาวไปเนี่ย เรามาดู 1A แล้วขึ้น B A เนี่ยมันเป็นการลงที่แปลก คือการลงเนี่ยถ้าเราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย เราจะรู้ว่ามันลงได้ เป็น flat A B C ยก หรือไม่ก็เป็น zigzag A B แล้ว C เนี่ยลงมา 1 2 3 4 5 ถ้าไม่เป็น flat ไม่เป็น zigzag มันก็เป็น combination อันนี้ complex มากเลย หรือที่ออกมาชัดๆ อันนี้ก็คือเป็นธงเป็น flag เป็นธงลงอย่างนี้ นะพอเห็นว่าเป็นธงเราก็รู้แล้ว อ๋อ correction ถ้าเป็นธงเนี่ย ถ้าเราทำ support resistance ของธงได้ พอเบรกขึ้นไปปั๊บเนี่ย เรากาวได้อีกทีหนึ่ง ง่ายๆ เห็นไหม เราก็ทำนะเนี่ยที่มันลงมาอย่างนี้ เราคำนวณ linear regression ของ sideway ลงอันนี้ Linear regression ก็คือสูตรคำนวณที่ทำให้ area เหนือเส้นนี้กับใต้เส้นนี้มันเท่ากัน นะซึ่งในนี้มันมีไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราเอามาใช้เลย linear regression trend trend นี่คือ 2 standard deviation ก็เอาลากเส้นใหญ่สูงสุดตัวนี้ มาต่ำสุดตัวนี้ เนี่ยเป็นเทรนด์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้ามัน break trend ตรงนี้ไปกาวอ่ะเนี่ยให้ลุงให้กาวอ่ะ บอกซื้อให้หมดตรงเนี้ยมันขึ้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นเวลาเราลงทุนอะไรกันเนี่ยในตลาดต่อไปเราก็เรียนรู้คล่องแล้วว่าไม่ต้องเอาทุกอย่างไปใช้เอาแค่นี้พอ เพียงแต่เลือกอาวุธให้ถูกกับสถานการณ์เท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นการ เอาเรื่องของมูลมาเกี่ยวกับ วันเพ็ญเดือน 12 ที่เพิ่งผ่านไปหน่อยนึง เพราะเป็นการลอยกระทงคืนวันเพ็ญใช่ไหมเราก็ถือโอกาสเอาเรื่อง To the Moon ของ Bitcoin มาลงตรงนี้นะครับ
อือฮึ
โอเคแล้วนี่ก็พูดถึงเรื่อง Bitcoin กับ Moon กันตั้มมีอะไรไหม
อืม ก็ไม่มีอะไรฮะจริงๆก็คิดว่าหลายคนน่าจะอยากแค่อัปเดตแหละนะว่าเรามองยังไงนะครับเราก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละมาเรื่อยๆ เนาะแล้วมันก็ยังไม่มีเหตุผลที่มันจะไม่เป็นอย่างงี้ต่อไป นะครับแค่นั้นเอง แต่ก็ต้องบอกนะเมื่อถึงวันที่มันจะไม่เป็นแบบนี้มันก็ถึงจะเป็นวันที่มันไม่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรามอง fundamental เนาะผมพูดเรื่อยๆเนาะเรามีเงินที่มันพิมพ์ได้ไม่จำกัดอยู่ตลอดเวลากับเรามีเงินที่มันมีจำนวนจำกัด
เราก็มี
นะครับผมว่า มันมองยากที่มันจะเป็นอย่างอื่นนอกจากนี้
ถ้า ultimate stop loss นะถ้าไม่รู้จะ stop ยังไงจริงๆเนี่ยมันก็ต้อง stop ที่แดง ซึ่งมันไม่ดีนะมันลงลึกเกินไปนะแดงแต่ถึงจะลึกยังไงก็ตามมันก็ยังกำไร
อือฮึ อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นก็เล่นมีอย่างสบายใจ
ไม่ผมว่ามันก็เคลียร์ๆแหละเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆคำถามคือเข้าตอนนี้ได้ไหม ก็คุณเข้าตอนนี้ความเสี่ยงคุณก็จะสูงกว่าชาวบ้านที่เขาเข้าตอนที่คุณยังไม่สนใจถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อความเสี่ยงต่ำกว่า เราก็ได้ position ที่เล็กกว่าพูดง่ายๆก็คือ มีบารมีเท่านั้นแหละก็เอามันเท่านั้นนะครับถ้าจะชูตเกินนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ เวลาที่มันเจ็บใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือเวลาที่มันขึ้นตามที่เราหวังว่ามันจะขึ้นนั่นแหละแต่มันเหวี่ยงไปให้เราโดน stop loss ก่อน นะหรือว่าเหวี่ยงไปให้เราโดนถ้า stop loss ยังไม่เท่าไหร่นะเหวี่ยงไปให้เราโดน liquidate ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังดีๆนะฮะ level ลง leverage อย่าไปใช้ถ้าไม่จำเป็นนะครับในเวลานี้มันไม่มีความจำเป็นหรอกมันมีแต่ความโลภของคุณแค่นั้นแหละ นะ